หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ099 002 4999 099 002 4999
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจ
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะจะเช่า11กระสอบอะ
กระเช้าไม่พอ
เอาอีหลับไป
มาเอาอีกสี
สี นี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิตค่ะ
สวัสดีครับครับ
ดีค่ะ ใส่อีตัวไหนอยู่แล้วพี่
4600 ก็ใจอยู่สาว88นี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
เอ อ อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลยพอเอาไปใช้แล้วข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองมาหมดทุกแบรนด์ครับลองมาหมดเลยครับ
ต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็บอกคนหัวหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยา ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอง
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
ขอบคุณน้องแนนนี่ด้วยนะครับนะมาช่วยกันรีวิวนะที่ร้านพนาวันเกษตรพันธุ์อำเภอสวรรคโลกสุโขทัยนะครับนะทั้ง ผู้บริหารร้านทั้งพี่น้องเกษตรกรนะครับนะที่มาซื้อใช้กันจริงๆนะครับ นะชื่นชอบกันจริงๆนะขอบพระคุณนะครับ นี่คือปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิปอินซอยนะครับนะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่100อย่างเต็มภาคภูมิใจด้วยการอบอุ้มด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ หลากหลายสูตรนะนี่ก็ กระสอบละ50กิโลกรัมนะแกะ เปิดถุงมานี่50กิโลกรัมนี่เนื้อปุ๋ยล้วนๆนะครับ no filler นะไม่มีสารเติมเต็มนะครับไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับ ปุ๋ยแต่ละลูกปุ๋ยแต่ละยี่ห้อราคามันก็สูงเนาะ เอาไปใช้ก็อยากที่จะได้ให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วย ยิบอินซอยเรายืนหยัดอย่างนี้มายาวนานแล้วนะครับนะ พี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้แล้วต้องได้ผลและลดต้นทุนได้จริงๆนะครับนะเชื่อมั่นกันนะครับ เรื่องราวข่าวคราวของเราไปดูกันต่อนะครับนี่ตำรวจเขายึดรถกระบะ2คันเตรียมเอาไปส่งพม่า โดยคนไทยเรานี่แหละขโมยคนไทยครับ เอาไปฝั่งพม่าไปแลกยาบ้าแล้วก็เอามากลับมาขายคนไทยโอ้ยมันชั่วครบสูตรจริงๆนะครับ พันเอกยุทธพงศ์กลันทสุวรรณครับนะที่ก็เป็นผู้บังคับการชุดเฉพาะกิจสิงหนาถนะก็ พร้อมด้วย ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะประสานกับทางทหาร ตำรวจตชด.ด่านศุลกากรตำรวจโรงพักปางมะผ้านะร่วมกันตรวจยึดรถยนต์2คันที่ช่องทางบ้านปางคองหมู่12ตำบลนาปูป้อม อำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอน ทำการตรวจยึดนะครับรถกระบะโตโยต้าสีเทาตอนเดียวนะครับแล้วก็กระบะ4ประตูโตโยต้าสีขาว เขาก็ตรวจสอบว่าเป็นรถของใครก็ปรากฏว่าเป็นรถของนายชัยวัฒน์คำชมพูอายุ 29 ปีอยู่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับนะนู่นไปโผล่แม่ฮ่องสอนนะคิดดูดิ เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มคาดว่ารถทั้งสองคันเนี่ย น่าจะเป็นรถที่ถูกขโมยมาจากลำพูนแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเตรียมที่จะลำเลียงออกไปส่งให้กับลูกค้า ที่เขตรัฐฉานประเทศเมียนมา ก็หลังจากที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มรถยนต์ลักษณะดังกล่าวได้เป็นจำนวนมากครับทั้งนี้เนี่ย ทางการข่าวสืบทราบและให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะบอกว่า มันจะมีคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนครับนำรถยนต์ที่ขโมยจากไทยมาได้เนี่ย เอาไปแลกยาบ้าจากฝั่งเมียนมานะฟังครับ ให้ไอ้พวกผลิตยาบ้าเนี่ยมันเอาไปใช้แล้วก็เอายาบ้ามาแลก แล้วมันก็เอายาบ้ากลับมาขายในเมืองไทย เขาบอกว่าถ้าเอาเงินสดไปซื้อเนี่ยนะ เอาสตางค์ไปซื้อเนี่ยจะได้น้อยกว่าที่จะเอารถไปแลกนะครับ คือสรุปแล้วนะไอ้พวกนั้นนะมันอยากจะได้รถมากกว่าอยากได้ตังค์เพราะมันจะต้องเอาตังค์ไปซื้อรถนะ ส่วนไอ้คนคิดอย่างนี้ทำอย่างนี้เนี่ยโอ้โห มันสุดยอดที่จะชั่วเลยยำตำบอลจริงๆนะครับ ชั่วทั้งขาไปชั่วทั้งขากลับเลยอ่ะ นะ มันถึงได้ไม่หมดไปจาก บ้านเมืองเราสักทีนึงก็เพราะอย่างนี้แหละ นะไอ้คนชั่วๆเห็นแก่ได้นะเห็นแก่ตัวพวกนี้นะมันยังมีอยู่แล้วมันก็หาวิธีอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะมาสร้างผลประโยชน์ให้มันนะครับ เราก็ระมัดระวังดูแลนะลูกหลานชุมชนของเราเอาเองก็แล้วกันเนาะ ปัญหาโลกแตกนะไอ้เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะประเทศใหญ่ๆประเทศเจริญแล้วเนี่ยเขาก็ยังเอาไม่อยู่เหมือนกันแหละนะครับ ไม่ใช่อะไรแล้วก็ยังว่าแหละ ผลประโยชน์มันเยอะนะครับคนหลายคนมันก็ยอมเสี่ยงเนาะ ทางตำรวจไซเบอร์เขาก็บอกว่าตั้งแต่ที่เราตัดไฟตัดน้ำมันอะไรเนี่ยทางฝั่งเมียนมาแล้วเนี่ยเอาเริ่มได้ผลแล้วนะ เริ่มได้ผลแล้วนะคดีที่โดนหลอกลวงเริ่มลดลงแล้ว ไปดูหน่อยนะครับนี่ก็ทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะเรียกง่ายๆนะครับสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย นี่ก็กล่าวถึงสถานการณ์คดีอาชญากรรมออนไลน์หลังจากไทยตัดไฟตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตที่ชายแดนไทยเมียนมาครับเพื่อแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะ ของคนไทยเราเนี่ย รวมถึงประชากรอีกหลายประเทศที่ได้รับผลกระทบจากขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ซึ่งมาตรการนี้เป็นการตัดเครื่องไม้เครื่องมือการอำนวยความสะดวกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งแม้อาจจะไม่ใช่เป็นการยุติหรือยับยั้งพฤติกรรมขบวนการนี้ได้อย่างเด็ดขาดแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รวมตลอดจนถึงกลไกระหว่างประเทศและสิ่งสำคัญอีกเรื่องก็คือพี่น้องประชาชนมีภูมิคุ้มกันทางออนไลน์ที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการพวกนี้ จากเดิมเนี่ยสถิตินะ สถิติการรับแจ้งความออนไลน์นะที่โดนหลอกนะโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเนี่ย ก่อนหน้านี้จะอยู่ที่วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 1,200 คดีนะครับแต่หลังจากที่เราตัดไฟตัดน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยนะ ตอนนี้คดีเนี่ยมีการแจ้งความลดลง เหลือประมาณ 1,000 ถึง 1,100 คดีนะ เนี่ยแค่ไม่กี่วันเองนะ แสดงให้เห็นว่าแนวทางหรือมาตรการที่ดำเนินการเนี่ยส่งผลกระทบต่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงการที่ประชาชนมีความตื่นตัวกับภัยอาชญากรรมทางออนไลน์ นอกจากนี้มาตรการดังกล่าวยังสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวด้วยนะครับโดยเฉพาะชาวจีนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยเพราะเห็นได้จากสถิติตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยของคนจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้ว อ่ะนะก็ทางตำรวจไซเบอร์บอกเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเอาละ6 เดือนนะ6 เดือน นะเราจะใช้มาตรการตรงนี้6 เดือนนะครับนะก็ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหมนะ หรือว่ามันจะดิ้นรนมันจะต่อต้านนะครับมันจะดื้อยาหานู่นหานี่มาชดเชยมาทดแทนอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยว3 เดือนแรกประเมินผลมีอะไรเกิดขึ้นนะอีก3 เดือนที่2ก็คงจะมีมาตรการเพิ่มขึ้นถ้าหากว่ามันยังไม่หยุดนะเนาะ สารวัตรกำนันปืนดุเลยครับหมากัดกันครับ บานปลายมาถึงคนต้องยิงกันตาย ลงใต้กันหน่อยตำรวจเมืองสงขลาเนี่ยรับแจ้งเหตุยิงกันในป่าสวนยาง หมู่ที่6เขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลาครับก็รุดไปทำการตรวจสอบ ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนคอนกรีตเส้นทางเข้าป่าสวนยางรับเจอศพนายธีรพงษ์สมพงษ์ทิพย์อายุ42ปีชื่อเล่นชื่อหมูนายหมูนี่โดนยิง2นัดครับเข้าที่หน้าอก แล้วก็คนเจ็บอีก2คนนะนายประสานสมพงษ์ทิพย์ชื่อเล่นชื่อหลาวอายุ65ปี เป็นพ่อของนายธีรพงษ์นั่นแหละ โดนยิงเข้าหน้าท้อง2นัดอาการร่อแร่ และก็นายวิยากรชัยเสน ชื่อเล่นชื่อกรนะครับอายุ 67 ปีเป็นน้องเขยนายประสานครับโดนยิงเข้าหน้าขา1นัดเขาก็รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลส่วนคนยิงเนี่ยนะทราบชื่อนายบุญมานพอายุ 56 ปี อดีตสารวัตรกำนันตำบลเขารูปช้างหลังก่อเหตุขี่รถเครื่องหลบหนีไปตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว ที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุน 11 มม. 3 ปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุต้นเรื่องมาจากหมาของทั้งสองฝ่ายกัดกัน จนบานปลายนะหนูฟังครับนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าของตัวไหนมันกัดแพ้แล้วมันผ่านหรือเปล่าหรือจะอะไรยังไงเนี่ยนะ <laughs> หมามึงมากัดหมากูมึงไม่ยอมขังเอาไว้ให้มันดีๆอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้นะข่าวไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นก็ถึงขั้นเจ้าของหมาทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันจนตายแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าว โดย ในวิยากรเนี่ยหนึ่งในคนเจ็บเนี่ยเอาไอ้เจ้าจรวดซึ่งเป็นหมาที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ยมากรีดยางด้วยครับมาเป็นเพื่อนแต่ว่ามาถึงเนี่ยไอ้จรวดไปกัดกับหมาของนายบุญมานพนะนายบุญมานพเป็นคนยิงนะ เพราะว่าเขามีสวนยางติดกันนะนายวิญญากรก็ห้ามไม่ให้สุนัขทั้งสองตัวกัดกันนะแต่ว่าชาวบ้านแถวๆนั้นตะโกนบอกยิงมันเลยยิงมันเลย นะห้ามไม่ได้นะหนูฟังครับโอ้โหมันกำลังหน้ามืดเลยสองตัวเนี่ย ห้ามยังไงมันก็ไม่ฟังแล้วเขาก็เลยยุให้ยิงเลย ไอ้เจ้าของหมาเขาก็ไม่อยากให้ยิงอะเนาะนายบุญมานพไม่พอใจครับ มีปากมีเสียงกันจากนั้นนายวิญญากรโทรไปตามนายประสานนายธีรพงศ์สองคนพ่อลูกให้มาเคลียร์ช่วยมาเคลียร์ปรับความเข้าใจ เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงยังไม่คุยอะไรเลยท่านผู้ฟังนายบุญมานพมาถึงชักปืนยิงนายประสานเข้าที่หน้าท้องสองนัดจังหวะที่นายประสานกำลังล้มลงนายธีรพงศ์ซึ่งเป็นลูกชายวิ่งเข้าไปขวางทางปืนครับ ไอ้นายบุญมานพยิงซ้ำครับนะกระสุนก็เลยเข้าหน้าอกสองนัดจากนั้นหันปากกระบอกปืนไปหันไปยิงนายวิญญากรเข้าที่หน้าขาอีกหนึ่งนัดครับก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปโอ้โห นะโหดแท้ลาว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานสอบปากคำพยานอย่างละเอียดเพื่อขออนุมัติหมายจับติดตามตัวมาดำเนินคดี ดุกันแท้ๆนะหนูฟังครับแค่หมากัดกัน <laughs> เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะแล้วคนนอกไม่ได้มายุ่งมาเกี่ยวอะไรด้วยก็คงจะคุยกันง่ายหน่อยเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์กันทั้งคู่นะเจ้าของหมาแต่อันเนี้ยเล่นไปเอาคนนอกเข้ามาด้วยไง นะและเอาจริงๆนะเวลาเราตามพวกมาช่วยนะเราไม่พูดอะไรหมดหรอกนะครับ นะเอ้ยมาช่วยกูหน่อยว่าไอ้นี่มันล่อกูทั้งที่แหมตัวเองนี่ก็ไปล่อเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไอ้พวกได้ยินแค่นั้นโอ้รักพวกรักฝูงทั้งที่เพื่อนพวกตัวเองผิดแท้ๆแต่หนูฟังแต่มันไม่บอกให้ฟัง นะมาถึงนี่ก็ตั้งธงมาแล้ว นะครับลุยเลยห้าวเลย คราวนี้เป็นยังไงต่อล่ะนี่เป็นถึงสารวัตรกำนันนะผู้ช่วยกำนันนะ ดูซิว่า บารมีอะไรต่างๆนานาจะมีมากมายขนาดไหน มันจะช่วยให้รอดคุกรอดตารางได้หรือเปล่า รปภ.ทะเลาะกับเมียเอาปืนตบหัวเลือดอาบเลยนะครับ เมียก็เหลือทนแล้วนั่นท่านผู้ฟังคว้ามีดสวน ตายครับ ตำรวจโรงพักทุ่งสองห้องที่กรุงเทพรับแจ้งเหตุมีผู้ชายถูกทำร้ายร่างกายตาย ที่ลานจอดรถอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ที่เขตหลักสี่กทม.ไปสิครับรับแจ้งแล้วจะมัวมานั่งทำหน้ากระลิ้มกระเหลี่ยคิดถึงน้องเมียคนงามอยู่ได้ยังไงเรารีบไปทำการตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรกองพิสูจน์หลักฐานหน่วยกู้ภัยร่วมกตัญญูไปด้วยกัน ที่เกิดเหตุเจอศพนายสิทธิชัยอายุ 44 ปีนะสวมชุดรปภ.ขององค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคลุมทับด้วยเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เบอร์ 53 ตามร่างกายมีบาดแผลถูกของมีคมแทงลำคอ1แผลนอนหงายจมกองเลือดอยู่ ค้นในตัวคนตายเจอกระสุนปืน1นัดอยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็เจอปืนสั้นจืออะไรนะลูกซองนะ อีโบะ1กระบอกนะทุกฟังครับ พร้อมกระสุนครับยังไม่ได้ยิงแล้วก็มีดปลายแหลมอีก1เล่มมีคราบเลือดติดตกอยู่ในตะกร้ารถเครื่องนั่นแหละรถมอไซค์นั่นแหละ แล้วก็ที่เกิดเหตุเจอผู้หญิงคนหนึ่ง นี่ก็อยู่ในการเมาครับเมาตาหลวมโกรกเลยพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง หัวแตกนะทราบชื่อยายสมพิษอายุ 49 ปีเป็นเมียคนตาย ก็เป็นรปภ.นะขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเหมือนกันเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ สอบสวนเป็นการยอมรับบอกว่า ยายพิษเนี่ย แกบอกว่าแกเนี่ยเอามีดแทงคอผัวแกตายเองนะเป็นผัวที่ไม่ได้จดทะเบียนกันแยกกันอยู่กว่า3 เดือนแล้ว ตอน 5 ทุ่มกว่าๆเนี่ยผัวก็อดีตผัวนะ ก็เดินทางมาที่ลานจอดรถซึ่งก็เป็นที่ที่เมียชอบมานั่งทำกับข้าว แต่ไม่เจอก็เลยโทรตาม ก็เกิดมีปากมีเสียงกัน อย่ามาตามกูทำไมเนี่ยมัววุ่นวายอะไรกับกูเนี่ยเฮ้ยเลิกกันไปแล้วเนี่ยเฮ้ยปรากฏว่า คุยกันไปคุยกันมายังไงก็ไม่รู้ไอ้คนตายด่าครับด่าว่ากะหรี่ครับ ด่าว่ากะหรี่ไม่พอครับเอาปืนตบหัวยายพิษแกด้วย นะยายสมพิษก็เลยบอกว่าพิษเหลือทนแล้วนั่น ชักมีดปลายแหลมมาได้แทงสวนเลยบอกว่าป้องกันตัวครับจึ๊กเดียวเท่านั้นนะตาย นะตำรวจก็ต้องเอาตัวไปรักษาพยาบาลก่อนแล้วก็สอบสวนเพิ่มเติมก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปนะก็หวังว่าศาลคงจะปราณีและเห็นใจเนาะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวของผัวผัวเมียเมียและเหี่ยใจมีให้ฟังทุกวัน
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ